สองทุ่มสิบสามนาทีนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็อยู่กับพี่ BEER CFC นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday นะครับมาวันนี้มาเร็วแล้วครับไม่มาดึกเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวพี่เบียร์อัปเดตข่าวเชลซีข้อมูลสรุปก่อนเกมเจอท็อตแนมฮอสเปอร์คืนนี้นะครับเราจะรีบไปนอนนะฮะจะได้นอนหลับฝันดีก่อนที่จะตื่นมาเชียร์เชลซีไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้ มีบรรยากาศของฝนตกนะค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึงถ้าเกิดว่าเสียงเข้าไปรบกวนยังไงก็ขออภัยนะครับน้องๆที่เข้ามาชมแล้วยังไงถ้าเกิดว่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนเนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกพี่เบียร์นิดนึงนะครับว่าเสียงโอเคดีไหมหรือว่าเสียงฝนนี่ดังรบกวนเกินไปหรือเปล่านะครับ โอเคพี่เบียร์ขอดูคอมเมนต์นิดนึงสวัสดีทักทายนะครับ พี่น้องแฟนบอลเชลซีที่รับชมทาง YouTube Channel BEER CFC ด้วยนะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับทั้งสองเพจไม่ว่าจะเป็นเพจพี่ BEER CFC แล้วก็เพจชมรมเชลซีประเทศไทยของเรานะครับหรือ Chelsea เอฟ ซี Supporters Club Thailand โอเคเดี๋ยวพี่เบียร์ไปดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่ามีใครเข้ามาพูดคุยได้ยินเสียงสัญญาณทั้งสัญญาณภาพและสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมนะครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็ สองทุ่มหน่อยๆวันนี้มาไม่ดึกเกินไปนะครับแต่ว่าฝนตกๆแบบนี้อาจจะทำให้น้องๆหลายๆคนอาจจะเดินทางกลับบ้านอยู่นะรถติดยังไงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปอัปเดตข่าวเชลซีกันก่อนเลยนะครับตอนนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาอ่านคอมเมนต์กันในช่วงท้ายรายการ นะครับ ไปที่ข่าวแรกนะครับแฟรงค์ แลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่ารูเบน ลอฟตัสชิกเนี่ยต้องการลงสนามและเขาก็อาจจะย้ายทีมแบบยืมตัวนะครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นนะครับที่มากขึ้นนะครับ โดยแฟรงค์ แลมพาร์ดได้กล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกไปเพื่อลงเล่นนะครับเพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเขานะครับพวกเราประเมินค่าเขาไว้สูงมากผมรู้สึกแบบนั้นและการย้ายแบบยืมตัวอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขานะครับหากว่าออปชันนี้ไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะแข่งขันแย่งตำแหน่งในขุมกำลังได้เช่นกันเพราะคุณภาพที่เขามีนะครับแฟรงค์ แลมพาร์ดก็ได้กล่าวถึงรูเบน ลอฟตัสชิกนะครับ คนหนึ่งที่อาจจะเป็นหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในหกที่ย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบยืมตัวหรือว่าขายขาดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีใครที่น่าจะย้ายออกทีมบ้างนะครับ ไปสรุปข่าวกันก่อนสำหรับอัปเดตความเคลื่อนไหวในดีลที่เชลซีเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวเดแคลน ไรซ์นะครับซึ่งก็ได้บอกไปแล้วนะครับรายงานไปหลายครั้งว่าเดแคลน ไรซ์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็เชลซีนะครับโดยก่อนหน้านี้ ทางเวสต์แฮมเนี่ยออกมาบอกว่าเดแคลน ไรซ์ไม่ได้มีไว้ขายแล้วก็ตั้งค่าตัวไว้สูงถึงแปดสิบล้านปอนด์แต่ว่าล่าสุดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็มีความเป็นได้นะมีข่าวออกมาว่าเชลซีอาจจะปิดดีลนี้ได้แค่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นเองอย่างไรก็ตามนะครับตลาดนักเตะในประเทศเนี่ยยังเปิดกว้างถึงกลางเดือนตุลาคมเพราะนั้นดีลนี้น่าต้องคุยกันนิดนึงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งพี่เบย์คิดว่า น่าจะมีการคุยกันไปเบื้องต้นไปบ้างแล้วรอแต่การยื่นนะครับข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเวสต์แฮมเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับก็นักข่าวถามแฟรงค์แลมพาร์ดในงานแถลงข่าวว่าอนาคตของรูดิเกอร์เป็นอย่างไรนะครับซึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับอนาคตของรูดิเกอร์ในตอนนี้นะครับ และอีกคนหนึ่งก็เพิ่งมีข่าวเมื่อวานนี้ว่าเอเวอร์ตันให้ความสนใจในตัวของเคิร์ตซูม่านะครับแต่ว่าหลายๆคนรวมทั้งพี่เบียร์เองก็คงไม่อยากจะให้เชลซีปล่อยเคิร์ตซูม่าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าเคิร์ตซูม่าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ใน list ที่อาจจะต้องออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นะครับส่วนจะมีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูตัวหลักๆสี่คนนะครับหรืออาจจะเป็นหกคนก็ได้นะครับถ้า เชลซีเนี่ยได้ข้อเสนอที่ดี แต่หลักๆแล้วเราสังเกตจากหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดในฤดูกาลนี้นะนะครับก็ ไล่กันไปดูที่บทความที่เขียนโดยแมท ลอว์นะครับ สำหรับคนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับที่พี่เบียร์ได้อ่านข่าวให้ฟังไปแล้วว่าแฟรงค์แลมพาร์ดได้สัมภาษณ์ว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวนะครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นที่มากขึ้นนั่นเองนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับสำหรับคนนี้ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือมากอส อลอนโซนะครับหลังจากที่เชลซีเนี่ยคว้าตัวเบนชิลเวลนะครับมาเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งได้สำเร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็รอให้หายจากอาการบาดเจ็บดีอย่างสมบูรณ์ก่อนซึ่งมีความเป็นไปได้ที่อาจจะได้ลงในเกมวันนี้ด้วยนะครับก็ทำให้มากอส อลอนโซเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งนะที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดในฤดูกาลใหม่นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือจอร์จินโญ่ที่มีข่าวหนาหูมาก่อนหน้านี้นะตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลที่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้รับโอกาสที่ได้ลงสนามนะครับแต่ว่าตอนนี้แฟรงค์แลมพาร์ดเน้นใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทำให้ในต้นฤดูกาลที่ผ่านมาจอร์จินโญ่ก็ได้ลงสนามบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะปล่อยจอร์จินโญ่จากทีมถ้าเกิดได้รับข้อเสนอที่ดีนะครับก็เป็นได้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายที่ เป็นทั้งเอเจนต์แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนร่วมชาติเยอรมันของไคฮาแวร์ตแล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากเปิดฤดูกาลใหม่มาเจ้าตัวยังไม่ได้ลงเล่นให้กับเชลซีแม้แต่นาทีเดียวเลยนะครับเพราะนั้นในเกมคืนนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้าอันโตนิโอรูดิเกอร์ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในศึกคาราบาวคัพรอบสี่นะครับกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยอย่างรอสบาร์คลีย์นะครับหรือเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยก็มีข่าวแค่บางๆนะครับในรายของเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยทางอินเตอร์ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าก็ไม่ได้สนใจในตัวของ เอ็นโกโลกองเต้แล้วนะครับ ส่วนรอสบาร์คลีย์พี่เบียร์คิดว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดค่อนข้างชื่นชอบในสไตล์การเล่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รับข้อเสนอที่ดีจริงๆอย่างเช่นดีลการแลกตัวกับเดแคลนไรซ์อะไรอย่างนี้นะครับก็คิดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดยังไม่น่าปล่อยรอสบาร์คลีย์ออกไปในตอนนี้นะครับ มาดูเกมการแข่งขันที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนนี้กันก่อนเลยนะครับเริ่มจากโชเซ่มูรินโญ่ก็ได้ออกมาพูดนะครับในสงครามจิตวิทยากันสักนิดหนึ่งก่อนเกมคืนนี้บอกว่านะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพที่จะเจอกับเชลซีในคืนนี้เนี่ยเขาก็อยากจะชนะนะแต่ว่าเขาคิดว่าคงจะไม่สามารถชนะเชลซีได้เพราะว่าโปรแกรมเตะเขาถี่เหลือเกินนะครับหลังจากที่เพิ่งเสมอกับนิวคาสเซิลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคืนนี้ต้องลงเตะคาราบาวคัพกับเชลซีและในคืนวันพฤหัสก็ต้องเล่นยูโรปาลีกอีกนะครับถึง มูรินโญ่จะบอกว่า ยูโรปาลีกอาจจะไม่ได้มีเงินรางวัลสูงเท่ากับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ก็มีความสำคัญนะครับที่สโมสรเนี่ยจะได้เงินรางวัลนะครับเพื่อมา เป็นค่าใช้จ่ายในสโมสรมากขึ้นมากกว่าในเกมคาราบาวคัพเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเชลซีในคืนนี้นะครับแล้วก็ยังรวมถึงปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆคนโดยเฉพาะตัวหลักอย่าง ซนเฮิงมินนะครับซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยคืนนี้จะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็จะไม่ได้มีชื่อในการลงสนามที่จะเจอกับเชลซีส่วนในรายของแฮร์รี่เคนนะครับตัวหลักในหน้าเป้าของ ของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะฮะก็อาจจะมีความเป็นได้ที่ถ้าโชเซ่มูรินโญ่เห็นความสำคัญของยูโรปาลีกในคืนวัน พฤหัสมากกว่าอาจจะต้องพักแฮร์รี่เคนนะครับอาจจะไม่ได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในคืนนี้เพราะนั้นเขาก็บอกว่าแทบเป็นไปได้ไม่ได้เลยนะที่จะเอาชนะเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดในคืนนี้ซึ่งเป็นการ เฟี้ยงความกดดันมาทางแฟรงค์แลมพาร์ดและก็เชลซีมากกว่าว่าทีมผมไม่พร้อมขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะชนะได้อะไรเงี้ยเนี่ยโอ้น่าจะแพ้เชลซีแบบนอนมาอยู่แล้วนะครับถ้าเชลซีเอาชนะไม่ได้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็แปลว่าเขานี่เทพมากนั่นเองนะครับสำหรับโชเซ่มูรินโญ่ก็สไตล์เดิมสำหรับ The Special One นะครับ ทีนี้เรามาดูสถิตินะครับกันนิดนึงเกี่ยวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในยามที่พบกับเชลซีนะครับ สถิติการพบกันระหว่างท็อตแนมและเชลซีเนี่ยเชลซีมีโอกาสท็อตแนมเป็นนัดที่ห้าติดต่อกันนะครับรวมทุกรายการถือเป็นการคว้าชัยชนะต่อเนื่องมากที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยทำได้นะครับหกครั้งระหว่างเดือนมกราคมปี สองพัน ถึงมกราคมปี สองพันสอง นะครับเชลซีและท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยโคจรมาพบกันในศึกลีกคัพเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับโดยผลล่าสุดก็คือการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับก็มีสถิติการพบกันนะครับมากมายย้อนหลังไปถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เลยนะครับสามารถเข้าไปชมสถิติอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์สโมสรฟุตบอลเชลซีของเรานะครับ เรามาดูที่สถิติของเชลซีเนี่ยเชลซีมีลุ้นผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพนะครับเป็นครั้งที่สามในรอบสี่ฤดูกาลหลังสุดนะครับแล้วก็มีสถิติไร้พ่ายแปดนัดรวมทุกรายการในเดือนกันยายนโดยเอาชนะมาได้ทั้งหมดหกนัดตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่พ่ายกับอาร์เซนอล สามศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ในส่วนของแทมมี่อับราฮัมเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี สามร้อยหกสิบ วันนะครับเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับเชลซีครบ ยี่สิบ ลูกในทุกรายการนะครับนับตั้งแต่ที่ออสการ์เคยทำได้นะครับตอนนั้นออสการ์อายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยสิบแปด วันนะครับเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนสถิติของท็อตแฮมท็อตแฮมคร่าวๆแล้วกันนะครับท็อตแฮมเนี่ยต้องตกรอบลีกคัพด้วยน้ำมือของสโมสรจากลอนดอนทั้งหมด ห้า ครั้งใน เจ็ด ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็คาราบาวคัพครั้งนี้เป็นฤดูกาลแรกที่ท็อตแนมชนะบายในรอบที่สามนะครับเนื่องจากมีนักเตะหลายคนของเลตันโอเดียนนะที่เราได้รายงานไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าต้องเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ว่าไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับนักเตะหลายคนก็ติดโควิด สิบเก้า นะครับ สถิติคร่าวๆกันประมาณนี้ละกันนะครับลองมาดูที่ข้อมูลก่อนแข่งกันนิดนึงนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์พบเชลซีในคืนนี้นะครับ เชลซีและท็อตแนมเนี่ยจะลงแข่งขันกันในรอบสี่ของศึกคาราบาวคัพโดยมีตำแหน่งในรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นเดิมพันนะครับแมตช์คืนนี้จะเป็นการแข่งนัดเดียวในรอบที่สี่โดยโปรแกรมที่เหลือจะเตะกันในวันพรุ่งนี้และก็วันพฤหัสบดีนะครับการจัดตารางวันนี้เป็นเพราะโปรแกรมเตะฮฤโหดสี่นัดในรอบแปดวันของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับหลังจากที่เตะพรีเมียร์ลีกมาแล้วคืนนี้มาเจอกับเชลซีในฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับและคืนวันพฤหัสก็ต้องไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกอีกนะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักของท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆแล้วก็โชเซ่มูรินโญ่ก็ได้ออกมา กดดันนะครับเชลซีแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดว่าทีมของเขาเนี่ยไม่น่าจะชนะเชลซีได้นะแม้จะเล่นในท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมหรือว่านิวไวท์ฮาร์ทเลนนะครับ ภายใต้สถานการณ์ปกติเนี่ยสเปอร์จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการพยายามคว้าถ้วยรางวัลซึ่งพวกเขาได้มาครองครั้งสุดท้ายเมื่อฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด นู่นนะโดยการเอาชนะเชลซีในรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสเปอร์ไม่เคยสัมผัสกับความสำเร็จอีกเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยได้ย้ำเตือนกับแฟนบอลของสโมสรเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ปีนี้พวกเขาเจอกับโปรแกรมเตะสุดโหดและอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีๆนะครับซึ่งเชลซีก็หมายมั่นปั้นมือที่จะแสดงผลงานให้เจ้าบ้านนึกถึงเกมรอบชิงชนะเลิศอีกหนึ่งนัดนะครับชัยชนะ สองศูนย์ เหนือพลพรรค อะไรอะ ลิลลี่ไวท์นะครับก็หมายถึงว่าพวกท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยในการคุมทัพรอบที่สองของ The Special One ที่แซมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เรามาดูทำเนียบแชมป์ลีกครับหรือคาราบาวคัพนะครับคนทีมที่คว้าแชมป์มากสุดก็ต้องเป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่แปดสมัยแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ็ดสมัยแล้วก็อันดับที่สามเนี่ยมีเชลซีแอสตันวิลล่าและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่คว้าแชมป์มาห้าสมัยเท่ากันนะครับ ข่าวทีมเชลซีตอนนี้กันนิดนึงนะครับก็ถือเป็นโปรแกรมที่เตะที่เกิดขึ้นเร็วกว่าปกติในรอบสี่ของคาราบาวคัพนะครับแล้วก็เป็นการพบกันนะครับกับคู่แข่งระดับที่สูงกว่าเดิมด้วยแต่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยอาจเตรียมส่งนักเตะหลายคนจากแมตช์ที่ถล่มบาร์นสลีย์นะครับ หกศูนย์ ลงสนามอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในรายของไคฮาแวร์ตนะครับซึ่งกดแฮตทริกนะครับในรอบที่สามที่ผ่านมานะที่เชลซีชนะไปหกประตูต่อศูนย์ซึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้ยืนยันว่าเอดูอาร์เมนดี้และเบนชีเวลเนี่ยจะมีชื่อในขุมกำลังที่จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนนี้ซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะลงเป็นตัวจริงไหมนะครับสำหรับเมนดี้และเบนชีเวลนะครับทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่จะมีแบ็กซ้ายอย่างเรกิลอนนะซึ่งมีข่าวว่าเชลซีสนใจมาก่อนหน้านี้ถ้าไม่ได้ตัวเบนชีเวลถ้าวันนี้ทั้งเรกิลอนและก็เบนชีเวลได้ลงสนามเนี่ยก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันชัดๆไปเลยนะครับว่าแบ็กซ้ายคนไหนที่แจ่มที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับที่เชลซีเลือกคว้าเบนชีเวลมานะครับจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ในการจัดทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้ทางโชเซ่มูรินโญ่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมอยากสู้เพื่อถ้วยคาราบาวคัพนะแต่ผมคิดว่าคงทำไม่ได้นะฮะนี่กดดันกันมาก่อนเลยนะครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยกล่าวหลังเกมเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์โดยการรายการนี้อาจจะมีความสำคัญน้อยที่สุดสำหรับการลงแข่งขันในสามรายการในรอบสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับคาราบาวคัพและยูโรปาลีกนะฮะ แม้มูรินโญ่จะมีความประสงค์ในการคว้าด้วยแชมป์แต่ความกดดันในการเอาชนะการแข่งขันดาร์บี้แมตช์กับอดีตต้นสังกัดเนี่ยอาจจะลดน้อยลงในสนามที่ไร้แฟนบอลนะครับขณะเดียวกันเนี่ยการเอาชนะสโมสรมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลในคืนวันพฤหัสบดีนี้จะทำให้พวกเขามีส่วนร่วมในการรายการยูโรปาลีกรวมทั้งรายได้จากการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนะครับเช่นเดียวกับผลประโยชน์อื่นๆนะครับสเปอร์จะต้องบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดสามวันหลังจากนั้นซึ่งจุดนี้เป็นสิ่งที่เขาก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับถือว่าเป็นงานหนักจริงๆนะครับเจอเชลซีมัคคาบี้ไฮฟาในยูโรปาลีกแล้วก็ต้องไปเจอกับ ขออภัยครับต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมครับ ในขณะที่เชลซีเนี่ยรู้สึกว่าจะเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะฮะ วันนี้จะไม่มีซงเฮิงมินนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนเนี่ยลงสนามอย่างต่อเนื่องมาอาจจะได้รับการพักจากการเป็นตัวจริงเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูลการแข่งขันคาราบาวคัพฤดูกาลนี้นะครับคืนนี้จะไม่มีการต่อเวลาพิเศษนะถ้าเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีนะครับแล้วก็จะยิงจุดโทษด้วยรูปแบบเก่าคือ เอ บี เอ บี นะจะถูกนำมาใช้ตัดสินนะครับเชลซีเนี่ยเอาชนะได้สามครั้งและแพ้ไปสองครั้งจากการดวลจุดโทษห้าครั้งหลังสุดในรายการต่างๆนะครับส่วนท็อตแนมเนี่ยแพ้รวดในสามนัดหลังสุดซึ่งในนั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการดวลเป้ากับเชลซีในรายการคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในคืนนี้นะครับโปรแกรมเตะเนี่ยจะถูกกำหนดไว้ในช่วงก่อนวันคริสต์มาสนะครับส่วนรอบรองชนะเลิศจะถูกลดจากการเตะสองนัดเหลือนัดเดียวนะครับก่อนหน้านี้จะมีการเตะแบบเย่าเยือนสำหรับรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ปีนี้เตะนัดเดียวจบไปเลยนะครับ ส่วนรอบชิงชนะเลิศก็จะจัดที่สนามเวมบลีย์ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับเราก็หวังว่าเราจะถึงวันนั้นได้นะครับเราหวังทุกถ้วยที่เชลซีลงเตะแล้วกันนะครับไม่ว่าจะยังไงเชลซีแฟนบอลเราก็เชียร์กันก่อนนะครับคืนนี้เนี่ยเชลซีจะเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีแต่ว่าไม่มีทีวีช่องไทยถ่ายทอดสดนะครับแต่พี่เบียร์ดูแล้วเนี่ยก็จะเป็น Sky Sport นะครับถ่ายทอดสดทางฝั่งต่างประเทศเพราะนั้นเดี๋ยวพอใกล้ๆนะครับอาจจะต้องมาดูโปรแกรมมาดูลิงก์กันอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถรับชมลิงก์ถ่ายทอดสดได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับ เรามาดูอัปเดตเนี่ยรายชื่อนักเตะที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับตอนนี้ ก็มี บาบ้าอับดุลรามานนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ บริเวณหัวเข่า ส่วนบิลลี่กิลมอร์ก็ยังเจ็บยาวอยู่นะครับรวมถึงมาโคฟานกิงเคียวด้วยนะครับ คริสเตียนพูลิสิตวันนี้จะไม่มีชื่อในทีมแน่นอนนะครับรวมถึงฮาคิมซีเยกนะครับซึ่งตอนนี้ในเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้รายงานอาการบาดเจ็บแล้วแปลว่าทั้งคริสเตียนพูลิสิตแล้วก็ฮาคิมซีเยกเนี่ยค่อนข้างใกล้จะกลับมาฟิตเป็นปกติแล้วนะครับลงซ้อมแล้วแต่ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดบอกว่ายังเร็วเกินไปที่ทั้งสองคนเนี่ยจะลงสนามนะครับ เรามาดู ทำนายผลนะครับทำนาย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยหนึ่งจากทาง Talk Sport นะครับก็ คิดว่าวันนี้นะครับจะใช้แผนคล้ายๆกันเนี่ยก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสำหรับ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ นะครับเคลลี่แฮร์รี่เคนเนี่ยอาจจะได้พักจากการเป็นตัวจริงนะครับรวมถึงการไม่มีซงเฮิงมินนะแดนกลางก็จะเป็นเบิร์กไวน์นะเอ็นดอเบเล่นะครับแล้วก็น่าสังเกตก็คือในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอย่างเลกิลอนนะครับที่อาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเจอกับเชลซีนะครับของแฟรงค์แลมพาร์ดในวันนี้ที่เชลซีนะครับเลือกใช้เลือกซื้อตัวเบนชิเวลนะครับ ลองมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงจากการคาดการณ์ของ Talk Sport นะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับ ได้ลงประเดิมสนามเป็นนัดแรกนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นเตียโกซินวาที่อาจจะต้องแก้ตัวจากเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ที่พลาดเสียประตู แต่ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดก็ไม่อยากให้การพลาดแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยเป็นถือว่าเป็นความผิดพลาดของนักเตะทั้งหมดนะครับ อาจจะให้โอกาสแก้ตัวในตอนนี้ ส่วนฟิกาโยโทมารินะครับ ก็หายจากอาการบาดเจ็บแล้วอาจจะมีชื่อเป็นตัวจริงนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะเลือกพัก ริชเจมนะที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีในตำแหน่ง แบ็คขวานะครับ แล้วให้กัปตันทีมอย่างเซซ่าแอสปิลิโกต้าเนี่ยลงมาเล่นเป็นตัวจริงบ้างในฟุตบอลถ้วยนะครับ ส่วนทางแบ็คซ้ายมีลุ้นว่าเบนชีเวลจะได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้นะครับ จะได้เทียบฟอร์มกันไปเลย ระหว่างเบนชีเวลกับเลกิลอนว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของแดนกลางเนี่ยวันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะเลือกใช้มาโตโคสิตนะครับยืนคู่กับจอจินโญ่นะครับ แล้วก็ลอฟตัสชีกเนี่ยที่มีข่าวว่าจะย้ายออกไปแบบยืมตัวนะครับสำหรับแผนนี้พี่เบียร์ไม่ค่อยเห็นด้วยนะสำหรับพี่เบียร์คิดว่านะครับ ด้านทางด้านปีกซ้ายเนี่ยฮัตสันโอดอยเพิ่งยิงประตูได้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะนั้นมีโอกาสจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ แต่ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะเลือกให้ไคฮาเวตเนี่ยมายืนเป็นกองกลางตัวรุกตรงกลางแทนรูเบนลอฟตัสชีกนะครับจากตามแผนนี้เนี่ยคิดว่าทางทอล์กสปอร์ตนะครับคิดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะให้โอกาสรูเบนลอฟตัสชีกในการลงสนามนะครับ แต่พี่เบียร์ขอสลับตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นไคฮาเวตแล้วก็ทางขวาเนี่ยอาจจะเป็นเมสันเมาส์ที่สลับข้างกับคาราฮัสซันโอดอยนะครับที่อาจจะสลับไปสลับมาและหน้าเป้าวันนี้นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะให้โอกาส กับโอลิเวียชีลูในการลงสนามนะหลังจากที่ให้โอกาสทั้งติโมแวร์เนอร์นะครับแล้วก็แทมมี่อับราฮัมลงสนามมาสองนัดแล้วนะครับ ชิลูเนี่ยสามารถทำประตูได้ด้วยในเกมที่รอบสามที่ผ่านมาในเกมที่เชลซีเนี่ยชนะบาร์นสลีย์ไปถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้มีโอกาสที่เขาได้สานต่อในฟุตบอลถ้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งน้องๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับแผนนี้นะครับสำหรับพี่เบียร์คิดว่าอาจจะมีเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็ลุ้นให้เบนชีเวลกับเอดูอาร์เมนดี้ลงเป็นตัวจริงเราจะได้ดูฟอร์มกันอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวพี่เบียร์อ่ะไปอ่านคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับเริ่มกันที่ YouTube กันก่อนเลยนะครับ สวัสดีน้องไอ้ก้ามกรามนะครับสวัสดีครับหวังว่าเราจะโชว์ฟอร์มนะครับวันนี้พี่เบียร์ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเชลซีจะคว้าชัยเหนือท็อตแนมฮอสเปอร์ได้นะครับเป็นเพราะเป็นทีมคู่ปรับร่วมเมืองด้วยและที่สำคัญก็โชเซ่มูรินโญ่ก็ออกมาปล่อยหรือออกมากดดันแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ทำให้เรายิ่งอยากจะเอาชนะสเปอร์มากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนทาง Facebook นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวพี่เบียร์ ขออ่านคอมเมนต์ทาง Facebook กันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณไพบูลย์สวัสดีครับ ถามว่ามีการถ่ายทอดสดไหมครับ คืนนี้ วันนี้ถ่ายทอดสดทาง Sky Sport นะครับ ไม่ได้ถ่ายทอดสดทางทีวีไทย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดตลิงก์ถ่ายทอดสดกันอีกทีหนึ่งใกล้ๆก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับ พี่เบียร์เดี๋ยวจบรายการเนี่ยก็จะรีบไปนอนแล้ววันนี้ก็จะตื่นมาเร็วหน่อยนะครับ ก่อนเกมเพื่อมาหาลิงก์ด้วยนะครับ สวัสดีแอดมินปุ๊กด้วยนะครับ สวัสดีคุณโบบ๊อบ from อินโดนีเซียด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอนนะฮะ คุณเติ้งภูมิรัตน์สวัสดีพี่เบียร์สวัสดีครับ เติ้งนะฮะ คุณทอมบอกว่าแบ็กซ้ายคนใหม่ทั้งคู่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่ครับ อ่า น่าลุ้นนะ เพราะวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับ คุณวนัทบอกว่าไม่เอาลอฟตัสชีกได้ไหม อ่า ในในแผนนี้นะ พี่เบียร์อยากจะให้ไคฮาแวร์ตนะยืนตรงกลาง แล้วก็เพิ่มทางด้านขวาเป็นเมสันเมาส์สลับกับฮัตสันโอดอยซ้ายขวาได้นะ ส่วนกองหน้าเนี่ยพี่เบียร์เชื่อว่าวันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดน่าจะให้โอกาสโอลิเวียชีรูในการออกสตาร์ท สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ แล้วได้ไม่ได้ไงค่อยเปลี่ยนก็ได้นะฮะ สวัสดีพี่ต้าด้วยนะครับ เสียดายเตะดึกไปหน่อย พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ารอดูไฮไลท์ละกัน โอเค เดี๋ยวไงคนที่ต้องทำงานนะครับ มีภารกิจตอนเช้านะครับ ก็อาจจะตื่นมาดูไฮไลท์ตอนตอนเช้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากัน ส่วนใครที่จะตื่นมาเชียร์พร้อมกันก็ถือว่าช่วยกันให้กำลังใจเชลซีทีมรักของพวกเราแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะพี่เบก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องแฟนบอลเชลซีทุกคนที่เข้ามารับชมรายการ Chelsea everyday แล้วก็ให้กำลังใจพี่เบียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เบียร์ไปนอนแล้วตื่นมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับตอนนี้ที่ใครที่จะไปนอนก่อนหรือรอเชียร์ก็ตามนะครับ เจอกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ทางทางลิงก์ไหนเดี๋ยวก็ดูลิงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน พบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการ Chelsea everyday วันนี้พี่เบียร์ CFC ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ